สวัสดีครับพี่น้องไทยบ้านทุกคน วันนี้สูตรเด่น 4 ตัวของผมที่เข้าแบบยาวๆ 43 งวดติด พลาดไปแค่งวดเดียว กลับมาทวงคืนความแม่นอีกครั้ง งวดก่อนพี่น้องเห็นแล้วทั้งบนทั้งล่าง 26 62 เต็มๆ วันนี้ผมจะสอนตั้งแต่ศูนย์จนแตกสูตรเองได้ พร้อมจับชุด 2 ตัวบนล่างท้ายคลิป ห้ามกดข้ามเด็ดขาด ใครอยู่ถึงท้ายคลิป ผมการันตีว่าคุณจะได้เลขที่โคตรเด็ด พร้อมเหตุผลทุกขั้นตอน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 10 ธันวาคม 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100% เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ 1. เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรไม่ใช่เลขฟันธง 2. ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ 3. เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆกันทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับงวดที่แล้วแตกทั้งบนแตกทั้งล่างเนาะ2662ได้เฮกันยกช่องเลยนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ นึกว่าจะไม่ได้ทำคลิปให้นะครับ เมื่อคืนก็บึมบั่มทั้งคืนนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ถึงตอนนี้ 9:46 น.นะครับก็ยังบึมบั่มกันอยู่นะครับ หลังคาก็กระพือวับเลยนะครับ จนหลังคาบ้านสะเทือนเลยนะครับ ก็อยากมีรายได้เนาะทำไงได้นะครับ ทางการยังไม่ประกาศให้บ้านผมอพยพนะครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปให้นะครับส่วนบ้านอื่นเข้าไปหมดแล้วตั้งแต่วันแรกนะครับอพยพไปหมดแล้วนะครับแนวทางวันนี้นะครับลาวพัฒนานะครับใบแรกนะครับเป็นเด่น บนล่างนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์เลขมี10ตัวทุกงวดนะครับ เพราะนี่คือ 30,000 กว่าสูตรนะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับผมก็แบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่มทุกงวดนะครับ ซ้ายมือนะครับกลุ่มแรก390นะครับ ตรงกลางกลุ่มที่2 4ตัวนะครับ2814นะครับ กลุ่มที่3ขวามือนะครับ756นะครับ ผมก็จะนำเลขทั้ง3กลุ่มนี้นะครับ ไปเทียบชนกับ สูตรคำนวณมือนะครับ แล้วก็จับชุดให้นะครับ สูตรคำนวณมือนะครับ42 งวดโอ้43 งวดแล้วนะครับรวมกับงวดที่แล้วเนาะเป็น43 งวดแล้วนะครับ ผิดเพียงงวดเดียวนะครับงวดที่แล้วก็แตกทั้งบนทั้งล่างตามที่คุณเห็นนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับไปย้อนดูได้นะครับ3 งวดติดๆแล้วนะครับ ได้ถอนทุกงวดนะครับ เราไปดูสูตรคำนวณมือกันนะครับไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ เรามาต่อกับสูตรคำนวณมือนะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่10 ธันวาคม 68 นะครับ อันนี้คือผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับ042662ยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัล2662 2เด้งเลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง โอ้เฮนะครับได้เฮกันนะครับดีใจด้วยนะครับ โอ้ขณะที่อัดคลิปนี้ ขณะที่อัดคลิปอยู่นี่ 9:49 น.นะครับ ยังมีเสียงระเบิดตึมตำตึมตำอยู่พากันยิงปืนใหญ่กันนะครับ ไทยกับเขมร ยิงตอบโต้กันปืมปามปืมปาม หลังคาบ้านผมสะเทือนเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับถึงตอนนี้นะครับ 9:49 น.เรามาว่าเรื่องของเรากันต่อเนาะมาคำนวณกันต่อนะครับ ให้สังเกตลูกศรสีแดงนะครับ สูตรบอกว่าให้ใช้หลัก10นะครับ เราก็นำหลัก10มาตั้งซึ่งหลัก10ก็คือเลข6นะครับนำมาตั้งเลยแล้วบวก6คงที่นะครับ บวก6คงที่ก็เท่ากับไปเลยนะครับ เลข6คงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับจะได้ไม่ปนตัวอื่นนะครับ เลขคงที่นะครับสีแดงเลข6นะครับ ทีนี้หลัก10มันก็คือเลข6ก็บวกกันนะครับได้12ให้นำหลักหน่วยนะครับให้ใช้เฉพาะหลักหน่วยคือเลข2มาบวก1 2บวก1ก็ได้3นะครับ พอได้3บวก1ก็เป็น4พอได้4บวก1ก็เป็น5หรือใครจะเรียกเดินหน้าก็ได้นะครับให้ครบ4ตัวนะครับ2 3 4 5นะครับ หรือบวก1บวก1บวก1นะครับ แล้วแต่ถนัดแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ทีนี้ผมจะไปนำ เลขโปรแกรมนะครับ30,000 กว่าสูตรมาเทียบดูนะครับ ว่ามันชนเลขอะไรนะครับ นี่นะครับที่ให้ดูตั้ง ที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวย้ายไปอยู่ด้านบนก่อน โอ้บังหมดเลยเนาะ บังสูตรคำนวณมือหมดเลย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ นี่นะครับ สูตรคำนวณมือโอ้ไม่ใช่สูตรโปรแกรมพูดผิดพูดถูก ส่วนสูตรคำนวณมือเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงด้านล่างนะครับ เอาเปิดตัวนี้ โอเค ย้ายไปอยู่ด้านบนอีก แค่นี้พอ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น3กลุ่มตามที่บอกนะครับ สูตรโปรแกรมเด้อ ตรงกลางนะครับเลข4ตัวในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ2814นะครับ ผมนำมาเทียบกับสูตรคำนวณมือ2345ซึ่งมันชนเลข2นะครับ มันชนเลข2กับเลข4นะครับชน2กับ4นะครับ ระหว่างเลขโปรแกรม2814กับสูตรคำนวณมือมันชน2กับ4นะครับ ผมก็จะใช้2กับ4นะครับเป็นตัวตั้งเป็นตัววิ่งรูดนะครับ ใครจะวิ่งจะรูดตัวไหนก็เลือกเอา2กับ4นะครับนี่2กับ4มันชน2ตัวนะครับ ผมก็จะนำ2กับ4นะ มาจับคู่กับซ้ายมือนะครับ390ของเลขโปรแกรมและขวามือ567นะครับ ผมจะตั้งเลข2ก่อน2นะครับ23นะครับจากกับซ้ายมือเลขโปรแกรมนะครับ390พอ23เสร็จก็29 29เสร็จก็20ทีนี้ไปขวามือนะครับ27นะครับ25 26ต่อไปเลข4นะครับ ตัววิ่งรูด2กับ4เด้อตัดสินใจกันเองใครจะวิ่งจะรูดตัวไหนนะครับ43เนาะ49 40ไปขวามือ47 45 46เอาแค่นี้พอนะครับ ส่วนใคร มีสูตรของตัวเองมีเลขที่แม่นๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ ผมก็จับให้แบบนี้นะครับ เข้ามา3งวดติดแล้วนะครับ งวดที่แล้วมันไม่ชนก็บอกให้จับคู่กันเลยนะครับพอเข้า2662ทั้งบนทั้งล่างนะครับ โอ้ยดีใจไม่หายเลยเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับตัวชนนะครับ ระวังเลขโปรแกรมในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง2814กับเลขคำนวณมือ2345มันชนเลข2นะครับ กับเลข4ใครจะวิ่งจะรูดเลือกเอานะครับ2กับ4นะครับอาจจะมา2ตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจับให้อีกนะครับ กันมันเบิ้ลเนาะ22นะครับ โอ้เตลิด เตลิดเตลิด ทำตัวใหญ่โพด ทำตัวใหญ่เกิน นี่นะครับ กันเบิ้ลเนาะ22ใส่เข้าไปโลดนะครับ แล้วก็44เดี๋ยวย่อให้ก่อน มันใหญ่เกินไปนะครับ ใครบอกว่ามันเยอะมันหลายตัว คุณก็ไปทำเอาเองเด้อ ผมก็ไม่รู้เลขจะออกอะไรนะครับ ถ้าผมรู้ขนาดนั้นผมไม่ทำ YouTube นะครับไม่ทำ YouTube ให้เหนื่อย นะครับไม่บอกใครด้วยนะครับ นี่นะครับ23 29 20 27 25 26 22 43 49 40 47 45 46 44นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ตรงกลับบนล่าง งวดที่แล้วผมก็เน้นให้เนาะ ผมเลือกให้เลข6เน้นคู่ที่มีเลข6มันก็เข้าจริง2662โอ้งวดนี้ติดมาอีกแล้วนะครับ2662ส่วนในงวดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมชอบเลข4นะครับผมก็จะเลือกนี่แถวล่าง ที่มีเลข4นะครับ ผมชอบเลข4แต่จริงๆผมชอบ4กับ8นะครับ คุณก็ เพิ่มเลข8ไปอีกก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเลขสีแดง ในกรอบสีแดงด้านบนเลขโปรแกรมเลข8ก็จับคู่83 89 80 87 85 86ไปอีกแถวหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจับให้ เนาะเดี๋ยวจับให้เลยนะครับ ผมย่อขนาดแป๊บนึงก่อน มันไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูเลยนะครับเลือกเอาเองนะครับ83 89 80 87 85 86การบันเบิ้ล88นี่นะครับ เดี๋ยวทำตัวเล็กกว่านี้อีก ตัวรองนะครับตัวเล็กๆคือตัวรองปึ้งนี่เห็นไหมครับ มองเห็นไหมเนาะตัวเล็กเกิน เล็กเกินไหม เอาสัก40นี่เดี๋ยวซ่อนอันนี้ไว้ก่อน ซ่อนเลขโปรแกรมไว้ก่อนเอ้ยซ่อนเลขคำนวณมือไว้ก่อน มันปนกันกับที่จับชุด ไปอยู่ข้างใน ทีนี้ ขยับตัวนี้ขึ้นปึ๊บ ใครดูไม่ทันก็ย้อนดูได้นะครับถือดูภายหลังเดี๋ยวผมขยายให้อีกก่อน สัก60ปึ๊บ โอ้ขยายโพดดอ60จนเตลิดเลย55 5ไอตัวนี้ ทำตัวเล็ก เป็นตัวรองนะครับ48โอเคเลย ย้ำให้อีกทีหนึ่ง ตัวชนคือ เลข2กับเลข4นะครับใครจะวิ่งจะรูดนะครับเลข2กับเลข4นะครับ ส่วนเลข8คือตัวแถมนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ ชอบมากที่สุดคือเลข4นะครับนี่ แถวกลางนี่เลข4นะครับ ชอบมากที่สุด ชอบรองลงมาก็ทั้งสองอันเลยทั้งเลข2และ เลข8อันนี้ชอบเท่ากันนะครับเลข2กับเลข8เลข2กับเลข8ชอบเท่ากัน ชอบมากที่สุดคือเลข4จริงๆเลขเบิ้ล22ผมไม่จับให้นะครับแต่เกรงว่ามันจะออกเนาะก็จับให้ดูนะครับเผื่อบางคนคิดไม่ได้คิดไม่ออก22 44 88นี่ จริงๆมันมีแค่ ตัวจับมันมีแค่390กับ756ซ้ายขวานะครับเลขโปรแกรมตัวจับมัน เดี๋ยวผมแถมให้เนาะ เผื่อใครลืมนะครับ ตัวเบิ้ล88 44 22นะครับ งวดที่แล้วผมก็จับให้เยอะแบบนี้นะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ให้เยอะมากถูกทุกงวด ไอคนที่คอมเมนต์ก็ให้01 02 03เขาฟันธงเลข0เขาให้01 02 03ไม่ออกจอย สู้ผมไม่ได้ผมเน้นเลข6มันออก2662ทั้งบนทั้งล่าง อย่ามั่นใจอะไรเกินไปนะครับ ไม่มีใครรู้จริงว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ล้วนแต่เดาทั้งนั้นนะครับ ให้เข้าใจว่านี่คือแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ผิดถูกอยู่ที่ตัวคุณนะครับเพราะว่าสูตรคำนวณผมก็สอนไปแล้วนะครับ เทคนิคการจับชนการจับคู่ผมสอนทุกงวดเลยนะครับ ฉะนั้น คุณก็ตัดสินใจได้เองนะครับ ตัดสินใจด้วยตนเองได้เลยนะครับ อันนี้ผมเพียงแต่จับให้ดูเป็นตัวอย่างจับชุดนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ทั้งหมดนี้ ลองดูนะครับ ชอบคู่ไหน ให้เน้นคู่นั้น ส่วนคู่อื่นก็ พิจารณาเอาเองนะครับจะทิ้งหรือจะรอง นะครับ ลองตัดใจกันเอง ก็ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะมั่งมีเงินทองนะครับ ขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบจะแจ้งเตือนไปที่เครื่องมือของคุณนะครับแล้วคุณก็กดเข้าไปดูนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะก็อย่าข้ามโฆษณานะครับ ดูโฆษณาให้ด้วยเด้อผมก็ได้รายได้จากโฆษณานะครับ ที่ทำคลิปก็อยากมีรายได้เนาะ ถ้าสนับสนุนผมก็ดูคลิปให้จบ ดูโดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ